กลับพบอีกครั้งหนึ่งกับรายการรีวิวกาก by ชวพลนะ Fourth Floor Studio วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอก็คือ ลูกบอล มันมีชื่อ
ไปไหน
อะไรไม่รู้ ไม่มีใครรู้จักมัน ผมเพิ่งรู้จักมันครั้งแรกในชีวิตก็วันนี้ ด้วยราคา ยี่สิบห้า บาท มันสามารถเปลี่ยนสีได้ ดูสิครับมหัศจรรย์แค่ไหน ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า บาท กินข้าวได้จานหนึ่งนะครับ สุดยอดไปเลย ดูนะครับเด็กๆดูนะครับเด็กๆไอ้ยะไอ้ยะยามาสบอลขั้นเทพ สุดยอดเลยครับ คนไทยทำได้ หรือคนไทยคนไทยทำปะวะ เออ คนไทยทำก็ได้ โอเค สวัสดีครับ